ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงกับ สามสิบแปด นาทีนะครับ ก็มาในลีกที่น่ากลัวสำหรับพวกเราอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือลาลิก้าสเปนนะครับ เอ่อ เป็นคู่แรกของวันนี้ด้วยนะครับ เตะ สี่ทุ่มนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่าง เอ่อ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ จะเปิดคัมป์นูรับการมาเยือนของบายาโดลิดนะครับ ก็ <coughs> ราคาเนี่ย ณ ตอนนี้นะครับ คือ สอง ลูกลบห้า กับลูกครึ่งควบสองบวกสิบนะครับ อ่า แต่ว่าตอนราคามาตรฐานที่เขาตั้งเปิดมาเนี่ย มันลูกครึ่งควบสองลบห้านะ เออ มันก็ตั้งมาราคาแบบ ใช่ไหม <laughs> ราคาเหมือนว่า สอง ลูกก็ยากใช่ไหมล่ะ เปิดมา แล้วพอขยับมาเป็น ราคาปัจจุบันคือ สอง ลูกก็ยังน้ำล้นเหมือนเดิมอีกนะครับ ก็ยังน้ำล้นเหมือนเดิมอีก ทีนี้ เอ่อ ถ้าถามว่านะครับ ถ้าถามว่าโอกาสมันมากน้อยขนาดไหน ไปดูสถิติก่อนนะครับ สถิติคู่นี้ต้องบอกเลยว่าบาร์เซโลนากินขาดเลยนะครับ เจอกันมา เก้า ปีล่าสุดเนี่ย บาร์เซโลนาชนะรวดนะครับ จาก สิบเอ็ด ปีใช่ไหม สิบเอ็ด ฤดูกาลที่เจอกัน ชนะมา เก้า เก้า ปีติดนะครับ เก้า เก้า ครั้งติดอะ เอาจะว่าเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันทุกปีใช่ไหม บายาโดลิดมันเลื่อนขึ้นมานะครับ มันเลื่อนขึ้นมาใช่ไหม เอ่อ เห็นสกอร์แล้วเป็นไง <laughs> เห็นสกอร์กันทั้ง เก้า นัดแล้วอะเป็นไง สี่หนึ่ง หกศูนย์ สี่ศูนย์ สองหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเจอกันเมื่อไหร่ บายาโดลิดแทบไม่มีทางสู้เลยนะครับ แทบไม่มีทางสู้เลย แล้วก็เลทเวลาเจอกัน ต้องบอกว่าวันนี้เลทของบาร์เซโลนาต่ำมากนะครับ เลทของบาร์เซโลนาต่ำมาก เพราะว่าสตาร์ทมาที่ลูกครึ่งบวกสองนะครับ แถมลบห้าด้วยนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น สอง ลูกเต็มลบห้านะครับ เห็นไหม เออ ซึ่งถ้าดูจากตรงเนี้ยราคาที่เคยเจอกันมาเนี่ย ดูเดี๋ยวครับ อืม เนี่ย จะจะว่ามัน สอง ลูกควบนะครับ มีแต่ สอง ลูกควบกับ สอง ลูกครึ่งนะครับ มี สอง ครึ่งควบ สาม อีกต่างหากนะครับ แต่อย่าลืมว่า <coughs> ในช่วงเวลานั้นต้องดูต้องห่วงเวลานั้นน่ะ บาร์เซโลนามัน มันเหนือจริงนะครับ นะ ช่วงนู้นน่ะ ช่วงก่อนหน้านู้นที่มีเมสซี่อ่ะใช่ไหม ช่วงนั้นน่ะ อะไรอะไรก็ถล่ม อะไรอะไรก็กระจุยนะครับ แต่มายามเนี้ยนะครับ อะไรก็ไม่เหมือนเดิม <laughs> นะ ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าถ้าดูจากราคาทรงนี้นะ แล้วก็ดูจาก สาม เกมที่ผ่านมาในลาลิก้าของบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับ บาร์เซโลนายิงได้ สอง เม็ดก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นสกอร์ที่ไม่ขาดเลยครับ นัดแรกเนี่ยบุกไปชนะบาเลนเซียแค่ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็บาร์เซโลนาต่อครึ่งลูกเองนะวันนั้นนะนัดเปิดสนามนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นในบ้านเจอกับบินเบาก็ต่อลูกเดียวนะครับ บุกไปเยือนราโยบาเยกาโนก็ต่อครึ่งควบลูก ซึ่ง ราคาแบบนี้ถ้าถ้าแฟนๆที่ติดตามบาร์เซโลนามาเนี่ย จะไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับในยุคก่อนๆที่บาร์เซโลนาจะต่อน้อยๆแค่นี้นะครับ ต่อแบบเม็ดเดียวกินเห็นไหม เม็ดเดียวกินสองเม็ดกินเต็มอย่างเงี้ยมัน เนี่ยทรงนี้ฤดูกาลนี้บาร์เซโลนาเป็นแบบนี้วันเนี้ย เป็นนัดที่บาร์เซโลนาต่อมากที่สุดแล้วนะครับลงเล่นเป็นนัดที่สี่นะครับนะ แต่ทีนี้ถามว่าทำไมผมเลือกคู่นี้นะครับ อย่างอย่างแรกเลยครับคือบรรดา rate ต่างๆเนี่ย มันผ่านหมดเลยนะครับบอกก่อนนะ บางคู่เนี่ย มันต่อเยอะใน handicap จริงแต่ว่า fixed odds แล้วก็บรรดา rate ประกอบเนี่ย มันมันมันไม่ถึงใน ใน rate ที่ผมจ้องไว้ที่ผมดูไว้นะครับแต่มาวันนี้ คู่บาร์เซโลนาเนี่ย rate มันทะลุหมดนะครับ rate มันทะลุหมดนะครับ เริ่มที่ <coughs> ครึ่งแรกเลย ครึ่งแรกเนี่ย จ่ายแบบทิ้งห่างหายห่วงว่ายังไงครึ่งแรกก็มีประตูอะ แล้วดูการเปิดของ เอ่อสูงแรกเนี่ยมันค่อนข้างเนี่ยเห็นไหมชัดไหม อ่าแล้วก็ <laughs> handicap ครึ่งแรกอะ ครึ่งควบลูกอะยังได้น้ำแค่แปดเองนะครับ ปกติเราจะเห็นแค่ปอแค่ครึ่งลูกแค่ครึ่งควบลูกนี้นี้ก็ต้องลบห้าแล้วนะอันเนี้ยครึ่งควบลูกได้แปดลูกหนึ่งอะได้เต็มเสียเจ็ดสี่นะครับเห็นไหม คือทั้ง handicap แรกแล้วก็สูงแรกเนี่ยมันก็บ่งบอกว่า ยังไงวันนี้บาร์เซโลนามันก็เอาอะนะครับยังไงมันก็เอาถึงแม้ว่าราคาตั้งต้นเนี่ยมันจะลูกครึ่งควบสองลบห้าแล้วขยับมาเป็นสองลูกลบห้านะ แต่ผมว่า ด้วย rate พวกนี้นะครับบวกกับ fixed odds ในครึ่งแรกเนี่ย เชื่อได้ว่าครึ่งแรกต้องมีประตูนะครับไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นศูนย์ศูนย์นะ ครึ่งแรกนะแล้วสกอร์เนี่ย ก็คิดได้ว่าน่า <laughs> ก็ต้องเป็นของบาร์เซโลนาแหละนะครับมันมันนะใช่ไหม หรืออย่างแย่ที่สุดอะครึ่งแรกเนี่ย ก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับอืมซึ่ง ด้วย rate ราคาแบบเนี้ย บอลสกอร์ดูดูน่าลุ้นในครึ่งเวลาแรกนะในครึ่งเวลาแรกนะ ซึ่งไม่ถ้าไอ้บายาโดลิดมันฟุกยิงได้เนี่ย ก็ยิ้มได้เลยครับว่าครึ่งแรกเนี่ย rate พวกนี้กินเต็มหมดนะครับ ยกเว้น handicap ใช่ไหมเออแต่ว่า บทวิเคราะห์ของผมเนี่ยไม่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 เคยเลยไม่เคยเลยแล้วกันที่จะให้ต่อ ราคา handicap ครึ่งแรกนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเป็นในเรื่องของสกอร์สูงแรกมากกว่าใช่ไหม ใช่ไหมอืมแล้วก็สูงแรกเนี่ยก็เป็นสูงแรกที่แบบ ได้ลุ้นน่ะอย่างเงี้ยผมไม่ไปใช่ไหมเพื่อนๆที่ตามก็น่าจะรู้นะครับส่วนใหญ่ผมจะไปที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งครบลูกแล้วก็ครึ่งลูกนะถ้าในสูงแรกนะ ซึ่งโอกาสเสี่ยงมันน้อยหน่อยนะครับแต่แบบเนี้ย แบบเนี้ยก็เรียกว่าหลายๆท่านที่อยู่สกอร์สูงแรกเนี่ย ก็โดนกันเยอะบางทีอ่ะมันมันนำจริงอ่ะแต่มันนำเม็ดเดียวอย่างเงี้ยนะครับนะแต่คู่เนี้ย คู่เนี้ย ถ้ามันสามารถไปได้ถึง หนึ่งลูกนะถ้ามันไปได้ถึงซึ่งโอกาสผมมองว่ามันน่าจะน้อย แต่ถ้ามันไปได้ถึงนะ ผมก็ยังยังคิดว่าก็ยังน่าอยู่สูงแรกครับ อาจจะไปยิงท้ายครึ่งแรกก็ได้นะครับอืม เนี่ยนะ ถ้าสูงแรกมันสามารถดึงไปถึงนะ อันนี้บอกก่อนนะแต่ผมไม่ไม่สนับสนุนให้ ให้ อยู่ต่อสูงแรกเกินหนึ่งประตูนะอืมนะเออ ประมาณนี้ทีนี้ ถ้าไปดู fixed odds นะครับ เอ่อ fixed odds เนี่ยต้องบอกว่า rate ของ บาร์เซโลนาเนี่ยมันค่อนข้างเป็นไปได้หมดแหละเนี่ยตรงเนี้ยเลี่ยๆอยู่เนี่ยนะครับเลี่ยๆอยู่เนี่ยนะเลี่ยๆอยู่เนี่ย แล้วก็ ใน ในสอง rate ของบายาโดลิดน่ะดูเหมือนว่านะครับดูเหมือนว่าเนี่ย มันยากอยู่นะครับมันยากอยู่แต่ว่าในมุมมองผมอะ ผมว่าบาร์เซโลนานัดนี้ก็ยิงได้สองบวก ตั้งแต่สองขึ้นไปอะผมว่าก็ยิงได้นะแต่มันอยู่ที่บายาโดลิดจะยิงได้ไหมนะครับ เพราะงั้นผมมองว่าคู่นี้ บาร์เซโลนาเนี่ยมีโอกาสได้ครึ่งกับได้เต็ม อืม โอกาส สองศูนย์ สามศูนย์ เนี่ยซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าใน Correct Score มันก็เป็นเช่นนั้นเห็นไหมเขาให้สกอร์ สองศูนย์ เนี่ย เจ็ดจุดห้า สามศูนย์ เนี่ย เจ็ดจุดเก้า นะครับเห็นไหม แล้วก็ เอ โอ เอส เนี่ย ห้าจุดสอง เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็หน้าเสมอสูงถึง สิบสามอ่ะซึ่งเรทพวกเนี้ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันสนับสนุนหมดเลยแม้กระทั่งจำนวนรวมของประตูที่เม็ดเดียวจ่ายถึง หกจุดศูนย์ หกจุดหกศูนย์ เนี่ย นะ เรทพวกเนี้ยมันสนับสนุนหมดเลยแล้วก็ double chance การเสียประตูไม่เสียประตูนี่เห็นไหม ขนาดนี้เลยนะครับเป็นเรทที่ต่ำที่สุดเลยคือเขามองว่ายังไงบายาโดลิด ก็ไม่สามารถ clean sheet ออกจากคัมป์นูไปได้นะครับ แล้วเรทมันสูงมากขนาดนี้โดยเฉพาะ double chance เนี่ยดูดิ มันกระจุยมากนะครับมันกระจุยมาก เพราะงั้นคู่นี้เอาตามเนื้อเลท ล้วนๆเลย เนื้อเลทแล้วก็สถิติล้วนๆเลยนะครับ สถิติล้วนๆเลยบวกกับ วันนี้เล่นในคัมป์นูนะครับ มีโอกาสที่จะระเบิดฟอร์มได้นะครับ คือถ้ามันเป็นทีมเยือนน่ะ ก็ยังก็ยังก็ยังไม่เลือกหรอกนะ ถึงแม้เลทมันจะอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังแบบ กึ่งลังเลอ่ะ แต่เพราะวันนี้มันเป็นคัมป์นูนะ แล้วก็เลททุกอย่างเนี่ยมันมันประกอบหมดเลยนะครับ มันประกอบหมดเลย สถิติเอ่ยนะครับ แล้วก็ เลทราคาต่างๆด้วยนะครับอืม ผมว่าวันนี้ บาร์เซโลนาอย่างที่บอกอะถ้าลูกครึ่งควบสองบวกสิบก็จะได้ครึ่งหนึ่ง โอกาสที่จะได้ครึ่งหนึ่งอะสูงนะ ผมว่านะ ยังไงมันก็มีสองเม็ด ถึงแม้ว่าตัวที่ ตัวที่มาทำให้ใจเราเฮ้ยนิดนึงก็คือเปอร์เซ็นต์ คือเป็นบอลกระแสแท้จริงอะคู่เนี้ยนักลงทุนเนี่ยแห่อยู่บาร์เซโลนาตอนเนี้ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่บายาโดลิด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บายาโดลิดเนี่ยบุกไปเยือนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาแล้วนะครับ วันนั้นแพ้ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ วันนั้นแพ้ศูนย์ประตูต่อสามแล้วก็ เกมรุกของบายาโดลิดผมมองว่ามันมันไม่อันตรายนะครับ มันไม่อันตราย คือผ่านมาสามเกมแล้วเพิ่งจะยิงได้เม็ดเดียว แล้วก็ วันนี้บุกมาเยือนด้วยอ่ะผมว่าไม่ระคายผิว มันน่าจะเป็นวันเวนะ มันน่าจะเป็นวันเวอ่ะมันอยู่ที่บาร์เซโลนาเองอ่ะจะจะขนาดไหนจะกระหน่ำได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าโดยมาตรฐานโดยรวมอ่ะบาร์เซโลนาก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะ ถ้าพูดถึงผลการแข่งขันคือพวกเขาเก็บสามนัดเลยอ่ะเก้าแต้มนะครับ อืมคู่นี้ก็ ถ้ากลัวก็คือกลัวบอลกระแสอย่างเดียวอ่ะแต่ว่าถ้า ดูตามตัวเลขดูตามเรทต่างๆอ่ะ ดูตามสถิติเนี่ยผมยังยังยังคงต้องเลือกบาร์เซโลนานะครับยังคงต้องเลือกบาร์เซโลนา ถึงแม้ว่าสถิติตรงนี้เนี่ยสถิติของลาลีกาฤดูกาลนี้เตะไปสามเกมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับ จะเห็นเลยนะ บอลเจ้าบ้านที่เป็นต่อก็ชนะยากนี่เห็นไหม เอามาอีกแล้วนะแล้ววันนี้บาร์เซโลนามันจะรอดไหม ก็ผมอ้างอิงจากเรทอะผมว่ามันรอดนะเออเรทมัน มันค่อนข้างเป็น number one อะนะถ้าถ้าในมุมมองผมถ้าต่อ handicap ขนาดนี้แล้วบรรดาเรทประกอบมันมาขนาดนี้แล้วอะ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะไม่น่าจะ หักมุกอะนะ เออ หรือเพื่อนๆว่าไงล่ะก็เรทมันสวยขนาดนี้แต่เนี่ยสถิติของลาลิก้าสามเกมที่ผ่านไปเนี่ย เห็นไหมเจ้าบ้านเนี่ย ดูดิโอกาสชนะเป็นไงมีนัดที่สองอ่ะที่เจ้าบ้านดูดูดีนะครับดูดีเลย นัดที่แล้วก็เจ้าบ้านเป็นต่อชนะได้เกมเดียวกินเต็มเกมเดียวอ่ะกินครึ่งสองนะครับ เนี่ยเห็นไหม อืม นะ คู่นี้ผมขออยู่บาร์เซโลนานะ อ่ะ ขอต่อบาร์เซโลนาที่ลูกครึ่งควบสอง เจ็ดเก้า ก็คือลูกครึ่งควบสองบวกสิบนะครับ อืม บาร์ซ่านะครับ อ่า ลูกครึ่งควบสองบวกสิบนะครับ อ่า วันนี้น่าจะมีวิเคราะห์เพิ่มในในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะ พรีเมียร์ชิพอังกฤษอ่ะ เพราะว่าผมดูแล้วมันก็ แต่พรีเมียร์ลีกบอกก่อนเลย จะเป็นบอลรองนะ ไม่ใช่บอลต่อ ผมว่าบอลรองมันสวยหลายตัวนะครับ แต่ว่าคู่ที่คู่เนี้ยที่เพื่อนๆชอบกันนะ บอกว่ามันต้องยิงเนี่ย ผมว่าวันนี้บาร์เซโลนามีโอกาสทำได้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ทีเด็ดน้ำมูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ ครับนะ ประมาณนี้นะครับนะยังไงไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ